สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งข้าวที่หว่านไว้เนาะค่ะ ข้าวหรือหญ้า น้ำบ่มีพอเม็ดค่ะ แห้งเคิ่งๆอยู่ เบิ่งเลยค่ะ สิได้กินอยู่บ่ มาแห้งมาแตกคักแท้ หญ้าก็หลายค่ะ เขาเจ้าเอิ้น แม่น้อยก็บ่สันทัดเรื่องหญ้าเนาะค่ะ เขาเจ้าเอิ้นหญ้าหางนกกี้บ่ อันนี้คือแม่น้อยบ่ฮู้เนาะค่ะ ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้ากัน มีแต่กอใหญ่ๆค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ สิได้กินอยู่บ่ค่ะ นาข้าวแตกเขิบอยู่ โอ้ ขี้ดินแตกเขิบอยู่ นาข้าวแตกเขิบว่าซั่น แหน่ค่ะ เกิดมาก็ขี้ดินแตกเขิบแล้วค่ะ จะได้กินไหมเนาะ พุ้นก็มีแต่หญ้าค่ะ ตั้งแต่พัดหว่านนี่แหละค่ะ เฮาก็ได้มานา ฝนไม่มา ฝนไม่มา น้ำก็ไม่มี นาก็แตกค่ะ แตกเขิบ รอน้ำจากธรรมชาติค่ะ น้ำฝน จักอันใด จักข้าว จักหญ้าเต็มอยู่ เห็นเขียวๆนี่ อันนี้คือต้นหญ้าเด้อค่ะนี่ ใช่ล่ะ นี่ แดงๆนี่คือหญ้าค่ะนี่ อันนี้เป็นหญ้า หญ้าหลายค่ะ อันนี้ก็หญ้าค่ะ ที่เป็นแดงๆ ต้นแดงๆนี่คือหญ้าค่ะ ข้าวสิเป็นเขียวๆจั่งซี้ค่ะ อันนี้คือข้าว อันนี้ต้นข้าว อันนี้หญ้า เต็มเลยค่ะ เกษตรกร ชาวนา ผู้รอน้ำฝน ตกกะตกนำจนข้าวบ่ได้เกิดบ่ได้หว่าน หว่านกะลุ้นแล้วลุ้นอีก ย้านเพิ่นเน่าตาย พอบ่ตกกะบ่ตกจนว่าแห้งจนว่าดินแตกเบิดค่ะ ทางบ้านไผเป็นคือบ้านแม่น้อยเนี่ยค่ะ ดินแตกเขิบแบบนี้เลย ข้าวเฮาก็เกิดนี่ค่ะ อันนี้คือต้นข้าวนี่ค่ะ เฮาก็เกิดนี่ ผักปลอดน้ำ หญ้าปลอดน้ำค่ะนี่ ข้าวเฮาก็เกิดเด้อค่ะ น้อยๆอยู่นี่ ถ้าฝนบ่มาสิบ่ตายเบิดบ่คะนี่ ข้าวเฮาก็สิเกิด แต่ว่าน้ำบ่มีค่ะ เบิ่งขี้ดินแตกติล่ะค่ะ เหี่ยลงไปจนสุดๆนิ้วมือ ข้าวที่ไม่มีน้ำค่ะ เขียวๆนี่อันใดหญ้า จักอันใดหญ้า จักอันใดข้าวเนาะค่ะ เขียวใส่กันเบิด